ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่สามนะครับ ก็เราจะมาเขียนฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับในเมนูโปรของเรานะ ซึ่งฟังก์ชันที่ผมจะเขียนลงไปนะครับ ก็จะมี no clip นะครับ แล้วก็ God Mode เรามีแล้วเนาะเราอาจจะเพิ่มตัว armor หรือว่าเกราะเข้ามานะครับ แล้วก็มีระเบิดนะครับ หรือเอาชื่อขึ้นมาแสดงอันนี้อาจจะไม่ใช่ฟังก์ชันเนาะ โอเค ผมคิดว่าผม เอามาประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ โอเค ทีนี้มาดูที่ตัวหน้าดีไซน์ของเรานะครับ อาจจะขยายตัวฟังก์ชันนิดนึงนะ แล้วก็อาจจะ ขยายตัว checkbox นิดนึงนะครับ ให้มัน ใหญ่กว่านี้ สักสิบสี่แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ เป็น God Mode แล้วก็มีเอ่อ no clip นะครับ no clip which อ่าต้องมาแก้ตรงนี้นะ no clip โอเค แล้วก็ มีอะไรอีกฮะ มี armor เนาะ armor เอ่อ มีอะไรอีก ขอดูกันนะ อ่า มีระเบิดนะครับ grenade มีระเบิด อุ้ย กดผิด ชึบ อุ้ย เอ่อ กดผิด อ่ะ โอเค grenade grenade โอเค อันนี้ระเบิดมือนะครับ ระเบิดไม่จำกัดเนาะ หมวดของไม่จำกัดผมเอาไว้ฝั่งซ้ายแล้วกัน ส่วนหมวดฟังก์ชันอื่นๆไว้ฝั่งขวาเนาะ อือฮึ แล้วก็ เป็นกระสุนไม่จำกัดแล้วกันนะครับ ผมจะใช้ในตัว weapon แล้วก็ เดี๋ยวนะ ขอเช็คก่อน ยี่สิบ อันนี้เป็น ไอ ดี ของอาวุธปืนนะครับ แล้วก็น่าจะ ammo นะ โอเค สี่สิบ อันนี้ magazine นะครับ มี magazine ไม่จำกัดกับกระสุนไม่จำกัดนะครับ โอเค magazine ไม่จำกัดงั้นผมเอา no clip ไปข้างล่างกัน เอ่อ ammo แล้วก็ แล้วก็เอ่อ max magazine magazine ไม่แน่ใจเขียนถูกหรือเปล่านะ ประมาณนี้แล้วกัน โอเค ทีนี้เรามาเขียนฟังก์ชันเอ่อก่อนที่จะไปเขียนเนาะเราต้องมาเปลี่ยนชื่อตัว checkbox นิดนึงนะครับ ตอนแรกผมเขียนไว้แค่ checkbox หนึ่ง checkbox สองอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งเวลาเขียนโค้ดเราอาจจะงงได้นะครับว่าเอ้ยมันคือ checkbox ตัวไหนกันแน่นะ มันผมอาจจะตั้งชื่อให้กับมันนะ chk แล้วกันนะครับ underscore เอ่อ god mode นะ ต่อต่อไปอัน armor นะครับ chk armor ต่อไปก็ grenade ระเบิดมือนะครับ chk grenade ไป armor นะครับเอ่อ ammo นะครับ chk ammo กระสุนปืนนะ อันนี้เป็น magazine ครับ magazine อันสุดท้ายเป็น no clip นะครับ no clip โอเค ทีนี้มาเขียนโค้ดกันนะครับ ก็จะอยู่ในตัว background worker นะ นี่เป็น god mode เห็นไหม god mode ก็จะก๊อปอันเดิมนี่แหละ ลงมานะครับ แล้วก็เป็น armor ใช่ไหม เป็น chk armor เอ่อ armor unlimited นะครับ กระสุนเอ่อเอ่อเกราะไม่จำกัดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่ต้องใช้นะครับ progress bar ส่วน address นะครับ ก็จะเป็น address เดิมนะครับ แต่ว่า ตัว offset เนี่ย จะเป็น offset เอ่อ เอฟ ศูนย์ นะครับ เป็น เอฟ ศูนย์ นะ เอฟ ศูนย์ เอ่อ เปลี่ยนให้เป็นสักหนึ่งสองสามเจ็ดเหมือนเดิมก็ได้นะครับเดี๋ยวลองดูนะ ชุด เปิดโปรแกรมโอเค ถ้า God Mode ก็จะเลือดเป็นหนึ่งสองสามเจ็ดนะครับ ถ้า Armor ปุ๊บก็จะมีเกราะเด้งขึ้นมานะครับ เป็นหนึ่งสองสามเจ็ดเหมือนกันนะ อันเช็คออกก็จะไม่มีอะไรนะครับ โอเค งั้นผมเพิ่มต่อนะครับ ต่อไป ก็จะเป็นตัวระเบิดมือนะครับ ระเบิดมือไม่จำกัดนะ โอเค ระเบิดมือไม่จำกัด offset ที่หนึ่งสี่สี่นะครับ ก็มาแก้ตรงนี้นะ เป็นหนึ่งสี่สี่ ส่วนระเบิดก็เป็นหนึ่งสามสามเจ็ดเหมือนกันแล้วกันนะ อันต่อไปนะครับก็คือกระสุนไม่จำกัดนะครับ เป็น ammo นะครับ ammo limited เป็น ammo ส่วน offset ของกระสุนนะครับ มันจะอยู่ข้างในนี้ ก็จะเป็นสามหกสี่นะครับ เป็นสามหกสี่ก่อนนะสามหกสี่เอ่อเดี๋ยวผมขอไปดูไอ้ตัวนี้ก่อนนะ document ของเขาก่อนนะครับ Memory C sharp นะครับ เอ่อ ถ้าเกิดใส่ไอ้เนี่ยเยอะๆ หลายๆ offset เนี่ย มันต้องเขียนยังไงนะ ผมจำไม่ได้ แป๊บนึงนะ มันต้องเรียงจาก offset แรก แล้วก็คอมมาไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ก็สามหกสี่แล้วนะครับ ก็ offset ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็น offset หนึ่งสี่นะครับ ก็คอมมานะ ก็ ศูนย์ x หนึ่งสี่ แล้วก็คอมมานะครับ ศูนย์ x เอ่อ ไม่ต้องแล้วเนาะ มันสุดแค่ตรงนี้ โอเค ammo ก็จะเป็นหนึ่งสามสามเจ็ดเหมือนกัน เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ว่ามันถูกต้องหรือเปล่า อันนี้มัน error นะครับ เพราะว่าตัว value ของเรามันเป็นหนึ่งสามสามเจ็ดนะครับ แล้วตัว progress bar เนี่ย มัน เอ่อ มัน มันตัว progress bar เนี่ย <coughs> value มันแค่หนึ่งร้อยนะครับ maximum value ของมัน มันก็เลย error นะครับ เพราะงั้น ถ้า เอ่อ ผมอาจจะมีการเช็คนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิด ตัว health เนี่ย มันมากกว่า หนึ่งร้อย เมื่อไหร่นะครับ เอ่อ หรือไม่ก็ เซตแบบนี้ไปเลยก็ได้นะ เอาไม่ได้สิ มันต้อง ถ้ามันมากกว่า หนึ่งร้อย นะครับ ผมจะให้ตัว progress bar ที่ maximum value เนี่ย ให้มันเท่ากับ health ไปเลยนะครับ จะได้ไม่มีปัญหา error อีกนะครับ โอเค ประมาณนี้ ทีนี้เรามา test ตัว เอ่อ ammo นะครับ ว่ามันได้หรือเปล่า ไม่ได้นะครับ error แสดงว่า ผมเขียนในตัวนี้ผิดนะครับ ตัว offset เนาะ งั้นเดี๋ยว เปิดเกมขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ อาจจะลองเช็คจาก Cheat Engine ดูก่อนนะครับว่า มันถูกต้องหรือเปล่า Open Process นะครับ ตัวนี้จะเป็น ammo นะ ammo เป็น offset ที่เท่าไหร่นะครับ เป็น สามหกสี่ นะครับ สามหกสี่ offset ต่อไปคือ หนึ่งสี่ นะครับ โอเค มันไม่ถูกต้องนะ เอ่อ อันนี้ต้องเป็นศูนย์นะครับ เพราะมันมี offset อีกอันหนึ่งนะครับ มันมี offset อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือ ยี่สิบ นะ สองศูนย์ นั่นเอง โอเค เพราะงั้นต้องใส่คอมมาอีกนะครับ แล้วก็ ศูนย์ x สองศูนย์ นะครับ เอาไม่ใช่ ศูนย์ x ศูนย์ นะครับ อ่ะ แบบนี้นะครับ ลองอีกทีหนึ่ง กระสุนไม่จำกัดปุ๊บ อ่า ได้แล้วนะครับ เห็นไหม ประมาณนี้ ชึบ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  ประมาณนี้นะครับ อ่ากระสุนไม่จำกัด ต่อไป magazine นะครับ magazine ไม่จำกัดด้วยเนาะ โอเค ก็ magazine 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 นะครับ เอ่อ offset ของ magazine นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มันคือตัวนี้นะครับ magazine เอ่อ จะเป็น offset สิบ นะครับ แล้วก็ offset ศูนย์ นะครับ เพราะงั้นแก้นิดเดียวนะ ตัวนี้ก็จะเป็น สิบ นะครับ แล้วก็ ศูนย์ อันนี้เหมือนเดิมเนาะ โอเค ลองรัน แล้วก็ ลองติ๊กที่ magazine นะครับ เห็นไหมว่า magazine ของเราก็จะเป็น หนึ่ง สาม สาม เจ็ด เหมือนกันนะครับ อันสุดท้ายนะครับก็คือ no clip เนาะ no clip เอ่อ no cliff เนี่ยจะมี else ด้วยนะครับ ก็คือถ้าเกิดเรา uncheck ออกเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนค่าให้เป็นค่าเดิมนะครับ ตัว no cliff เนี่ยคือ offset เจ็ดสิบหก นะครับ ก็จะแก้ไขตรงนี้เป็น เจ็ดสิบหก นะครับ เป็น int เหมือนกัน ซึ่งจะต้องเซตให้เป็นค่าสี่เนี่ยต้องเป็นศูนย์นะครับ ถ้าเป็น else เนาะ แต่ถ้าเป็นให้เปิดใช้งานเนี่ยจะต้องเป็นเลขสี่นะครับ โอเค ตัวนี้ต้องเป็น no cliff ด้วยนะครับ no cliff โอ้อันนี้ผมเขียนผิดนะ เดี๋ยวแก้นิดนึง เขียนชื่อ ตัวนี้ผิดถึงว่าค้นหาไม่เจอนะครับ โอเค ลองดูนะครับ test no cliff นะครับ ปุ๊บ เห็นไหม บอกว่าเดินทะลุได้แล้ว เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยอ่าอยากจะไปไหนนะครับ ไปได้ทุกซอกทุกมุมนะครับลอยมาเลยครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับ อืม no cliff ก็ สำหรับในตอนนี้ผมคิดว่าก็น่าจะ พอประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครสงสัยว่าหา no cliff ได้ยังไงเนี่ย ผมก็อาจจะเอามาสอนอีกทีแล้วกันเนาะ แต่ว่าอาจจะสำหรับ member เท่านั้นนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะดูวิธีการหา no cliff นะครับ ว่าหาได้ยังไงนะครับ ก็ กดสมัครสมาชิกมาได้นะครับ ซึ่งผมก็จะอัพคลิป สำหรับ member เนี่ยในทุกๆเดือนนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
Then it's your chance to be Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.